สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อีกคลิปนะครับจากไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มครับผม 0818787089 ครับท่านครับ วันนี้อากาศดีดีครับ อากาศดีมากๆเลยนะ เพิ่งจะมองเห็นแดดนะครับ แดดมานิดๆแล้วนะครับ แต่คงไม่ร้อนแรงมาก แต่มีข่าวว่าฝนจะมาอีกแน่ วันนี้ก็แต่เช้านะครับง่วนอยู่กับการร่อนมูลไส้เดือนนะเพราะว่าต้องเอา กากเดนนะครับ นี่คือกากเดนเขา ที่ไส้เดือนกินไม่ได้นะครับแล้วจะมาทำเป็นส่วนผสมของดินปลูกครับนี่ก้อนคอรอแคแลนี่ครับ เขาจะมีตัวไส้เดือนเยอะนะครับเนี่ยมีทั้งไส้เดือน AF ไส้เดือน ไทเกอร์หรือเปล่าไม่รู้ตัวนี้น้อยหางเหลืองๆนะแต่ไม่รู้อะไส้เดือนอะไรก็เลี้ยงไว้ก่อนแหละ แต่หลักๆก็คือไทเกอร์ครับ ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าผมนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่ที่กำลัง นิ่งอยู่เนี้ยก็จะเป็น ส่วนผสมที่คลุกกันเข้าแล้วนะครับคือผสมกันแล้วก็มี มูลวัวแล้วก็เปลือกมะพร้าวสับ รวมทั้ง ปุ๋ยหมักธรรมชาตินะครับ3ส่วนลงไปแล้วนะ3ส่วนลงไปแล้วคลุกเข้ากันแล้ว ส่วนที่ยังไม่คลุกเข้ากัน หน้าข้างหน้านี่ครับเห็นไหมครับ ดำใกล้ๆนี้คือกากเดนมูลไส้เดือน ดำถัดไปซ้ายมือคือปุ๋ยหมักธรรมชาติ และที่ถัดมานะครับก็คือ มูลวัวนมแล้วก็ผสมกับกากมะพร้าวครับตอนนี้ก็จะคลุกเข้ากัน นะเอาตอนนี้เรามาดูส่วนนี้ก่อน ผมจะเทให้ท่านดูจ่าๆเลยนะครับเนี่ยนะ เทจ่าๆเลยอ้าวเทแล้วครับปึ๊บนะเทแล้วครับเทแล้วครับ เทแล้วเห็นไหมครับ ก็จะมีตัวไส้เดือน มากมายมหาศาลแบบไม่เสียดายเลยนะครับ นะแบบบ่เสียดายเลย ให้ลงในนี้อ้าวกระมังที่สองมาอีก ใส่ไปเลย 3-4 กระมังตัดไป นะไม่ต้องเสียดาย ใส่ไปเลย เห็นไหมครับเนี่ยตัวไส้เดือนทั้งนั้นเลย ตัวไส้เดือนทั้งนั้นเลยครับ คุ้มไหมครับดินปลูกไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์ม ซื้อดินแถมไส้เดือนเนี่ยมีที่ไหนครับไส้เดือนเนี่ย โลละ600นะครับเนี่ย สวยงามทั้งนั้นเลยแดงใจไว้เลยไหมครับ เราก็จะผสมเข้ากัน ใช้จอบนะครับเพราะฉะนั้นหลายท่านที่ต่อโอ้ย3ถุง50ได้บ่วะผมขายถุงละ20 บาทนะครับ4 โล โอ้ยจะต่อเถอะครับมันเด็ดยากครับ จะต่อเถอะ นะ ให้กำลังใจคนทำงาน <laughs> ให้กำลังใจคนเกษียณ นิดๆหน่อยๆก็จะต่ออะไรตัวเว้ยเนาะนะถ้าไหนลดได้ลดนะครับผมไม่มีพิธีการอะไรมาก แต่ตอนนี้ก็อยากจะคงราคานี้ก่อนนะครับคือถุงละ20 บาท ตอนนี้ ใส่ถุงอะไรอ่ะถุงปุ๋ยเล็กๆนะ ถุงปุ๋ยเล็กๆแล้วพอดีมันมีถุงนี้ ที่เคยเอาใส่ไส้เดือนไปขายมันเหลืออยู่ก็เลยมาใส่เข้าท่าดี ไส้เดือนไม่ตายนะครับนี่ก็ต่อไปก็จะใช้จอบนะครับ เครื่องมือผมก็คือจอบนะ เครื่องมืออยู่นั้นนู่นเครื่องมืออยู่นู้นเครื่องมือก็คือจอบนะครับ เอามาคนเข้ากันนะ ให้ผสมเข้ากันแล้วก็เอาน้ำ นะ เอาน้ำราดนะสายยางราดน้ำนะราดไว้สักระยะหนึ่งแล้วก็เกลี่ย ให้มันหมาดๆแล้วก็บรรจุถุงขายนะครับ หนักเราก็ไม่เอานะเอาเปรียบชาวบ้านเขา ทางนู้นก็เหมือนกันนะครับทางนู้นก็ยังไม่ได้เกลี่ยนะเขาจะเกลี่ยรวมกันเป็นทั้งหมด3กอง แต่ตรงนี้คือเสร็จแล้วครับผม เสร็จนี้ก็คือ2กองนะ ส่วนผสมต่างๆค่อยว่ากันเนาะแต่รับรอง คุณภาพ คับแก้วเกินแก้วเต็มแก้วนะครับอันนี้ผสมเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ มันจะไม่มีความชื้นเลยนะครับไม่ใช่ไม่มีความชื้นเลยความชื้นจะอยู่พอดีนะครับ ไม่ได้มีน้ำอะไรมากมายน้ำมากไม่ได้นะครับไส้เดือนตายนะ เนี่ย หลังจากที่ผมไปเอาขี้วัวมาผมก็จะแพ็คถุงแล้วเนี่ย น่าจะได้อยู่นะนี่สัก200 โลเนี่ยนะได้จะไปส่ง นะมีคุณพี่ท่านหนึ่งท่านสั่งไว้แล้วนะ จ่ายเงินไว้แล้ว500 บาท ตั้งแต่วันศุกร์แล้วแหละบอกว่าอาจารย์ ถ้ามัน ขายไม่หมดเอาไปส่งที่บ้านเด้อเดี๋ยวจ่ายตังค์ไว้ก่อน เผอิญวันศุกร์ขายเกลี้ยงเลยครับไม่เหลือเลย200เกือบ300 กิโล นะกิโลละ5 บาทเองไม่แพงหรอกนะ ศุกร์หนึ่งก็ได้ 2,000 3,000 แล้วแต่อารมณ์ของคนขาย <laughs> คนขายวันไหนอารมณ์ดีเข้าไปเยอะ วันไหนอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ไม่ดีนี่คือเหนื่อยนะขี้เกียจ <laughs> ขายแบบชิวๆไม่มีอะไร ทำให้เราต้องวิตกกังวลนะครับเพราะว่ามันเป็นงานของเราใช่ไหมครับท่านงานของเรา เราจะไปเครียดกับใครอ่ะ นะ เราจะไปเครียดกับใครเราก็ตัวของเรา ว่างมาก็เอากับข้าวไปส่งลูกสาวบ้าง นะส่งแม่บ้านบ้างนะ ถ้าเขาเรียกร้องมาถ้าไม่เรียกร้องก็ไม่ได้ไปส่ง ส่วนมากลูกสาวเรียกร้องบ่อยพ่ออยากกินโน้นอยากกินปลาเผา อยากกิน อะไรแหนมเนืองเอาสั่งมาลูกสาวพ่อพ่อพร้อมจะส่งให้นะ นี่นะครับคือดินปลูก นะดินปลูกไส้เดือนบุรักฟาร์มนะครับ จุดเด่นของผมก็คือ จุดเด่นของผมก็คือของดินผมก็คือไส้เดือนนะครับกากเดนมูลไส้เดือน นะครับเนี่ยอาจจะมีก้อนมีหญ้ามีฟางมี ใบผงใบไผ่บางท่านอย่าไปซีเรียสนะครับพวกนี้คือปุ๋ยทั้งนั้น ที่จะย่อยสลายทั้งนั้นนะครับ ของผมเองนี่ที่ ทำใช้เองนี่ผมใช้ ใบไผ่เป็นหอบๆเลยนะครับแต่ไม่เอาไปขายหรอกเพราะบางท่าน ไม่เข้าใจ ทำไมมีแต่ใบไม้ใบไผ่ใบอะไรบางท่านก็บ่น ก็เลยมีนิดๆหน่อยๆมีฟางบ้างอะไรบ้างก็อย่าไปซีเรียสกับมันครับ พวกนี้แหละคือปุ๋ยธรรมชาติ อย่างที่ผมนำเรียนท่านนะว่า ปุ๋ยหมักธรรมชาติผมมาจากไหนผมก็ลงคลิปไปดูแล้วก็คือ เรานำใบไม้มาวางทับเศษไม้มาวางทับเอาขี้วัวเททับไป เดือนสองเดือนมันก็ย่อยสลายแล้วเป็น ปุ๋ยหมักธรรมชาติแล้ว แทนที่ผมจะไปใช้เลยผมก็มาผสมส่วนนี้ คือตอนนี้มันมีอ่ะนะถ้ามันไม่มีก็ดินธรรมดาก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่อุดหนุนครับ เรียนท่านนิดนึงว่าวันศุกร์ ที่จะถึงนี้นะครับวันศุกร์ที่23เนี่ย ผมจะไปกาญจนบุรีเนาะ ก็คงจะนำไปแต่เช้าแหละ ไปตั้งแต่ตี 4 23จะไปตี 4ให้ดู ไปฝาก เพื่อนสนิทมิตรสหายไว้ <laughs> เพราะหลายท่านสั่งขี้วัวเป็นหลายๆถุงเลย ก็จะไปฝากไว้เพราะจะต้องรีบไปเมืองกาญนะครับ ไปงาน ที่เคยโปรโมทเคยนำเรียนทุกท่านแหละ คืนถิ่นทองให้น้องอิ่มเอม เป็นความคิดของครูคนหนึ่งโรงเรียนสมเด็จพระปิยมหาราชนะครับคือผมเองนี่แหละ ไปเป็นครูที่นั่นตั้งปี35นู้นตั้งแต่เริ่มสร้างโรงเรียนกับท่านผอ.บุญสืบจันทโชติ นะตั้งแต่ มีอาคารหลังเดียวมั้งตอนนั้น มีหอพักอยู่หลังสองหลังผมก็ไป อยู่ที่นั่นนะ เสื้อพื้นหมอนใบนะครับบอกว่าไปพระปิยะไม่ต้องเอาอะไรไปมีเสื้อผ้าชุดเดียวไปพอ มีตู้เย็นมีอะไรพร้อมมีบ้านพักพร้อมทุกอย่างไปเลยโอ้โหตายดาบหน้า จริงๆนะครับไปก็สนุกดี โอ้ยแต่เมื่อก่อนมันลำบากเนาะมันไม่มีรถมีรามีรถประจำทาง นะอยู่กันแบบยากเย็นเหมือนกันตัวไอ้ คลื่นก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีโอ้ ยาก การสื่อสาร จาก โรงเรียนสมเด็จพระปิยะที่ไซโยกมาที่ เมืองกาญก็เป็น100 โลอ่ะท่านคิดดูสิ ก็ไปอยู่กันตรงนั้นนะครับก็เลยคิดว่า เราน่าจะชวนลูกศิษย์เรา28 รุ่นนะแต่ที่ผมอยู่ถึงรุ่นที่4มั้งแล้วผมก็ย้ายออกนะครับ ระดมทุนกันไปเลี้ยงน้องๆเราเถอะ เมื่อก่อนพระปิยะก็ กินแกงสายบัวเป็นหลักเด็กๆนะครับเหมือนกับโรงเรียนศึกษาข้อทั่วไปอ่ะ เพียงแต่ว่าปิยะนั้นเป็นโรงเรียนที่ยกระดับขึ้นมานะครับให้เป็นเด็กปัญญาเลิศเด็กเรียนเก่งไปเรียน แล้วก็มีชุดราชประแตนอะไรต่างๆเนี่ย ให้มีสง่าราศีขึ้นหน่อย เป็นโรงเรียนของสมเด็จพระสังฆราชนะครับพระองค์ที่ท่านสวรรคตไปแล้วนั่นแหละแต่ท่านพระองค์ท่าน ก็มีพระดำริเพราะท่านเป็นคนเมืองกาญนะครับ ก็คุยกับลูกศิษย์ลูกหาลูกศิษย์ก็โอ้ยดีมากเลยโดยเฉพาะรุ่นหนึ่งรุ่นสองที่เป็นหลักๆให้ ระดมเงินกันได้ตั้ง300,000 กว่าบาทครับผม28 รุ่นนะรุ่นละ 20,000 30,000 40,000 50,000แล้วแต่ศักยภาพของแต่ละรุ่น ก็เลยจะไปเลี้ยงอาหารเด็กในวันที่ 24 กันยายนที่ถึงนี้นะครับอาหารกลางวัน ลงโต๊ะจีนไปเลยทั้งหมด105 โต๊ะมั้งโต๊ะละ 1,700 บาท ก็มีเงินเหลืออีกพอสมควรก็ ให้ลูกศิษย์ลูกหาเข้าไปบริหารกันเองนะครับ ครับขอบคุณมากครับ ท่านที่จะรับดินปลูก วันที่ 23 ไม่แจ้งด่วนเลยนะครับท่านจะเอาเท่าไหร่กี่ถุงกี่ถุงผมจะเตรียมไป เพราะว่าจะไม่ฝากน้องก็ไปเยอะเดี๋ยวขายไม่หมดเดี๋ยวขนกลับยาก แค่นี้ก่อนนะครับผม 0818787089 มีอะไรให้รับใช้ยินดีนะครับคนเกษียณ บุญรักของมิ่งครับสวัสดีครับ